คลั่งรักจนโดนหมั่นไส้ บรรยากาศงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสของผู้จัดสาวคนเก่ง ตู่ปิยวดีมาลีนนท์กับนักแสดงหนุ่มสุดหล่อมาวินทวีผล ในวันที่ เก้า ตุลาคม ณ ห้อง Resident โรงแรมแกรนด์ไฮแอท เอราวัณ กรุงเทพ ต้องบอกเลยว่าโรแมนติกและอบอุ่นมากๆ และยังมีความอลังการและสวยสุดๆ กับชุดเจ้าสาวที่ปักเพชรมูลค่ากว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท เรียกว่างดงามแสงเพชรระยิบระยับฟาดสะดุดทุกสายตาจริงๆ ล่าสุดคู่รักโบอาเล็กก็ควงแขนไปร่วมงานแต่งของตู่ปิยวดีมาลีนนท์และวินมาวิน งานนี้บอกเลยว่าหวานรสอ้อยคว่ำสุดๆ แม้แต่นางเอกสาวมิวนิษฐา เห็นช็อตนี้แล้วยังต้องเอ่ยปากแซวว่าสวีทอะไรเบอร์นี้ งง น่ารำคาญมาก ขณะที่นางเอกมิ้นท์ชลิดาก็อดแซวไม่ได้เช่นกันว่า หมั่นไส้เนอะมิว เป็นอะไรไม่ได้อยู่กันสองคนนะ